สวัสดีครับ คลิปนี้ช่างบูจะพาทุกคนมาโม ทุ่นไดสตาร์ทมอไซค์นะครับ ตัวนี้เป็นของ KSR คาวาซากิ 110 cc นะครับวิบากเล็กนั่นเอง นะครับผม มา อันนี้บอกก่อนของเดิม มาเบอร์ 19 6 รอบ แต่เขาพันชั้นเดียวเดิมมา 6 รอบพันชั้นเดียว ช่างบูก็จะโมเป็นเบอร์ 19 เหมือนเดิม แต่จะพัน 2 ชั้นแล้วก็ลดรอบ พัน 2 ชั้น แต่ต้องลดรอบมาเหลืออยู่ 4 รอบก็คือเต็มเลยนะครับ2 ชั้น 4 รอบก็คือร่องหนึ่งก็จะอยู่ประมาณ 8 รอบนะครับ คูณ 2 นะครับ ก็ทำให้เบอร์มันใหญ่ขึ้นนะครับ แรงขับก็จะเยอะขึ้นนะครับ สูตรนี้ช่างบูลองมา คือจบสูตรแล้วก็คือเต็มแล้วก็ลงได้เต็มแล้วก็จบในการสตาร์ทก็คือประมาณพวกไดเวฟได110อ่ะทุกรุ่นใช้เบอร์นี้ standard ตัวนี้เลย ก็คือจบเลยนะครับ มาเริ่มโมกันเลยครับ ไอลักษณะการโมวันนี้บอกก่อน ช่างบูก็จะพันแบ่งนะครับ ตัวนี้ มี 10 ช่องนะครับ หัวคอม 10 ซี่ เราก็จะพันแบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งก็พัน 5 ช่องนะครับ 5 ช่อง 1 2 3 4 5 นะครับพัน 5 ช่องมันก็อยู่ตรงข้ามกันแบ่งครึ่งนะครับลวด แล้ว ของเดิมลักษณะการเวียน ลักษณะการเวียนมันจะเวียน ในกล้องมันจะสลับนะครับ มันเป็นกล้องหน้ามันจะเป็นของเดิมมันเป็นเวียนซ้ายนะครับ เวียนซ้ายแต่ทับมาด้านขวา เวียนซ้ายทับขวา ของช่างบูพันไม่ถนัดเวียนซ้ายก็จะเวียนขวาเวียนตามเข็มนาฬิกา แล้วก็จะทับมาด้านซ้าย สลับก็คือถ้าเราเวียนไม่ถนัดเราก็ต้อง ทับให้มันสลับจากด้านเดิมนะครับ แล้วมันจะหมุนถูกข้าง ถ้าเราไม่ทับด้านเดิม หรือว่าสมมุติว่าเราเวียน ด้านตรงข้ามแล้วเราต้อง ทับด้านตรงข้ามถ้าไม่ทับด้านตรงข้ามมันก็คือ จะหมุนกลับโอเคนะครับ เริ่มพันกันเลยครับ ลวดที่ใช้ก็จะแบ่งเป็น200อย่างนี้นะครับ เบอร์ 19 นะครับ เราลงเส้นแรกก่อนเลยครับ ขูดทำความสะอาดก่อนครับก่อนลง ช่องแรกลงซี่ไหนก็ได้ไม่ต้องมาร์กไม่ต้องอะไรหรอกครับ แล้วก็สมมุติว่าลงแล้วก็นับมา1 2นะครับนับจากซี่หัวคอมมา2ช่อง1เห็นไหมเดี๋ยวนะนับจากซี่หัวคอมมา2ช่องนะครับเวลาลง1 2ก็ลงช่องนี้นะครับลงช่องนี้แล้วก็นับไป5 1 2 3 4 5นะครับ ก็คือพัน5ช่อง อันนี้ เดี๋ยวอันนี้ตัดเลย เกี่ยวแล้วตัดเลย นี่นะครับ1 2 3 4 5นะครับ5ช่องเราใส่ไป4รอบนับ2นับ2ฝั่งนี้นะครับ เห็นไหมครับ นับ2แล้วก็3 4นะครับเนี่ย เสร็จแล้วเราก็เกี่ยวเลยนะครับ เกี่ยวแล้วก็ขูดเลย สำคัญเลยนะครับขูดให้สะอาดนะครับ ลักษณะการพันก็เหมือนกันครับไดมอไซค์ก็ เหมือนกันหมด นี่แหละ ถ้าทุ่นมอไซค์ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้แหละ หลักการโมง่ายๆเลยนะก็ เพิ่มขนาดเบอร์สัก2เบอร์เอาขั้นพื้นฐานนะครับขั้นพื้นฐานคือเพิ่มขนาดเบอร์สัก2เบอร์ของช่างบูนะลดรอบไปลดรอบก็เอาเท่าที่ใส่ได้เนาะ ก็คือสมมุติว่าเพิ่มขนาดไปสมของเดิมมันมา5รอบของช่างบูเพิ่มไป2เบอร์มันยังใส่ได้4รอบหรือว่าใส่5รอบได้ก็ใส่ไปเลยนะครับมันแล้วแต่ขนาดของพื้นที่เหล็กครับ แต่หลักๆก็คือเพิ่มขนาดเบอร์ถ้าใส่เบอร์เท่าเดิมได้ก็ใส่ถ้าไม่ได้ก็ต้องลดลงนะครับ2 3สำคัญเลยดึงตึงๆพันมอไซค์นี่ต้องรุ่นนี้นี่ต้องเอาให้ตึงๆเลย ไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่มีที่ลงลวดมันจะล้น นี่ครับ2ก้อน เราก็จะมาเริ่มเส้นที่เส้นฝั่งตรงข้ามกันนะครับก็คือเส้นแบ่งเราพันไป2ก้อนก่อน ฝั่งตรงข้ามแล้วก็เอาเริ่มล้อใหม่ม้วนใหม่ ขูดเลย เราก็จะขึ้นฝั่งตรงข้ามของหัวแรก สมมติหัวแรกนี่ เรามาขึ้นฝั่งตรงข้ามนะครับให้อยู่ตรงข้ามกัน แล้วก็เกี่ยวเลย แล้วก็นับ1 2เหมือนเดิม ก็ลง2แล้วก็5 5เนี่ยมันจะขนานกัน มันจะอยู่ข้างกันระหว่างช่อง มันจะอยู่ข้างกันระหว่าง ก้อนแรกนะครับ5แล้วก็นับไป4รอบ3 4เกี่ยวขูด3 4แล้วขั้นตอนต่อไปเราก็พัน เราอาจจะสลับเส้นกันพันก็ได้นะครับเดี๋ยวพันก้อนนี้ให้มาทับร่องนี้ก่อน แล้วค่อยมาพันเส้นนี้ พันเส้นนี้ก่อนให้มาอยู่ตรงนี้ให้มาอยู่ตรงนี้ แต่พันมาเลยก็ได้นะแต่มันเดี๋ยวลวดมันจะลงไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ครับ เป็นว่าเดี๋ยวพันสลับกันให้มันจะได้สวยงามครับ มันค่อยลงได้ไม่งั้นเดี๋ยวลงไม่ได้ เนี่ย พอเรามาลงตรงนี้เสร็จปุ๊บเรามาเริ่มเส้นนี้เลย เส้นนี้ก็พันไปสองก้อน 1 2 3 4เห็นไหมมันจะขนานกันอย่างนี้นะ นี่นะครับ 4สลับเลย แต่งไปด้วยครับ ไอ้ค้อนช่างบู้เอากระดาษทรายถูมันจะเรียบแล้วมัน หน้าสัมผัสมันเวลาเคาะมันจะไม่ถลอกนะลวดไม่ถลอกนะครับ แต่ก็เคาะพอประมาณนะไม่ใช่ว่า ใส่เต็มที่เลยอะไรอย่างนั้นมันก็ไม่ใช่ เราก็ต้องถนอมด้วย การแต่งก็พอประมาณไม่ต้องไป อัดให้มันเต็มที่ลวดมันก็ ถลอกได้ครับ สอง สาม สี่เนี่ยก็คือจบแล้ว จบชั้นแรก ฝั่งนี้อีกหนึ่ง สอง สาม สี่ ปุ๊บ นี่คือชั้นแรกนะครับดูเต็มยังทุกคนว่าเต็มยัง มันต้องวนอีกชั้นหนึ่งนะครับมันก็จะลักษณะก็อาจจะ ไม่รู้อะไม่มีที่ลงเลยแหละเต็มสุดๆอะแล้วก็เดี๋ยวเราก็แต่งช่องก่อน ขอลงไปเลย โอเคเรียบร้อย เราก็พันชั้นสอง กันต่อเลยครับ เริ่มชั้นสองเลย สอง สาม สี่รอบอย่าลืมนะครับสี่รอบ สี่รอบทั้งชั้นแรกและชั้นสองนะครับ 2 3 4 ใส่เบอร์ใหญ่มากมันก็เกี่ยวตรงนี้ลำบากเห็นไหม มันอาจจะล้นแล้วก็ เกี่ยวไม่ค่อยอยู่อะไรประมาณนี้ ใส่เบอร์ใหญ่เบอร์เดียวก็ มันก็ได้นะครับ แต่ลักษณะการเข้าพื้นที่การลงลวดมันจะได้น้อยกว่าตัวนี้นะเทียบเท่าอ่ะสมมุติเอาเบอร์ใหญ่เลยเบอร์17เลยอย่างเงี้ยอาจจะได้3รอบเองนะครับอันนี้มันก็จะเข้าได้เข้ามุมเข้าอะไรได้ง่ายกว่านะ แล้วก็มาเกี่ยวตรงนี้ ง่ายกว่าเพราะว่าถ้าเอาเบอร์ใหญ่แล้วมันเกี่ยวลำบากแล้วเวลาอาจจะไปติดสายซองทาน ทำให้ขาดได้นะครับ เราก็เลยพันสเต็ปนี้ ถือว่าผ่านสุดแล้วครับ ต้องลองเองนะครับอยากรู้ว่าแน่นแค่ไหน ว่างๆก็รื้อรถตัวเองมาพันดู เหลือเส้นละก้อนแล้วครับ นี่ครับ เดี๋ยวลงเส้นละก้อนดูล้นแล้วครับเนี่ย แน่นครับบอกเลยแน่นรุ่นนี้ เดี๋ยวหางก็จะมาลงจุดเริ่มนะครับ โฟกัสจุดเริ่มเราตรงนี้หางก็จะมาอยู่ตรงนี้ อันนี้เราจะสอด ช่างบูจะสอดนะครับ สอดใต้ลวดหน่อยนะครับ อันนี้เราก็จะมาสอดใต้ลวด ที่เราเกี่ยวไว้ สอดเพื่ออะไรเพื่อกันเหวี่ยงหลุดครับ เวลามันเหวี่ยงกันมันลอยมันหลุด มันก็ช่วย save ได้ครับ ลำบากหน่อย ดึงเลย นี่ครับก็เกี่ยว แล้วก็ตัดเลย ทับเห็นไหม มันก็จะเต็มอย่างนี้นะครับแล้วก็สอดท้องล่างอย่างนี้นะครับกันมันเหวี่ยงหลุดนะครับ เส้นนี้ก็เหลือ ก้อนเดียวก้อนสุดท้ายแล้วครับ สี ครับ เต็มไหมครับทุกคน เลย ย้ำหัวครับ ดูครับเป็นไงครับ แน่นไหมครับเต็มเลยนะครับ สูตรนี้ก็คือถ้าไม่จบก็ ช่างบู้ก็ช่วยไม่ได้แล้วนะครับถ้าไม่ติดนะครับ ก็กลับไปทำเดิมๆนะครับแนะนำให้ทำเดิมๆโอเคดูซะแน่นเลย เดี๋ยวเราเอา ไฟเบอร์กั้นแล้วกัน เพราะว่ามันกลัวเดี๋ยวมันลอยเนาะไฟเบอร์ลงไฟเบอร์กั้นแล้วกันเนาะ เคาะเบาๆนะครับ อย่าเคาะแรงเดี๋ยวเหล็กยุบ แล้วก็ตัดให้มันพอดีครับ นี่ครับเป็นอันเสร็จครับผม นี่นะครับจบเรียบร้อยครับ แต่งเรียบร้อยเป็นไงครับ โอเคไหมครับ พอดีเป๊ะรุ่นนี้ จบแน่นอนครับ ใช้สูตรนี้ครับ เบอร์19 4รอบ2ชั้นนะครับ เครื่อง110เดี๋ยวขั้นตอนบัดกีแล้วก็ไปบัดกีแล้วก็ลงน้ำยาอีพ็อกซี่ ช่างบูไม่ได้ทำให้ดูนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนประกอบเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับอาบน้ำยาเรียบร้อยพร้อมประกอบแล้วครับ นี่ครับ มาประกอบกันเลยครับ ใส่จระบีหน่อยนึงครับ ฝารู้สึกเขาจะไปแต่งมานะครับเนี่ยมันไปเจียหน้าตาแปลกๆ <laughs> แล้วก็ใส่ยาง โอลิงรองนี่สูง หนาเลย เอาก็ประกอบตามเดิมแล้วกัน เดี๋ยวมาทดสอบกัน ทดสอบกันครับ โอเคนะครับ จบส่งงานครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ